เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ เฮลท์แล็ป คลินิกเทคนิคการแพทย์ จัดให้มีการตรวจภาวะโลหิตจาง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนทั่วไป และสำหรับคุณแม่ที่มากับคุณลูก ลด 50% ทุกรายการตรวจ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพของตนเองกันมากขึ้น ภายใต้แนวคิดที่ว่า สุขภาพดีๆ ที่ดูแลได้ด้วยตัวคุณเอง ซึ่งในการตรวจหาภาวะโลหิตจางครั้งนี้ เราให้บริการที่ เฮลท์แล็ป คลินิกเทคนิคการแพทย์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 11 สิงหาคม 2555 เฮลท์แล็ป คลินิกเทคนิคการแพทย์ ตั้งอยู่เยื้องกับหัวหินทันสมัย ระหว่างซอยหัวหิน 45 กับซอยหัวหิน 45/1 หรือโทร 032 515 920 และ 083 677 6688